เรามาดูบทที่4ต่อนะนี่คือระบบ ถ้าท่านมีคำถามนะครับว่า เริ่มต้นธุรกิจเครือข่ายอย่างไรให้ถูกต้อง หรือท่านมีคำถามจากคนที่ท่านอุปถัมภ์เข้ามาครับพี่ครับผมจะเริ่มต้นอย่างไรช่วยอธิบายผมหน่อยนี่คือสิ่งที่ท่านต้องเรียนรู้และเอาไปสอนเขา บทที่4 4สิ่งที่จำเป็นต้องทำ ในบทที่2ผมได้บอกท่านนะว่าต้องทำอะไรบ้าง ในบทที่3เราได้บอกท่านว่าท่านห้ามทำอะไรตลอดระยะเวลาที่ท่านทำงานกับองค์กรของท่าน ส่วนในบทนี้เราจะพูดถึง4สิ่งที่จำเป็นต้องทำถ้าหากท่านคาดหวังที่จะประสบความสำเร็จในการสร้างธุรกิจเครือข่ายให้มีองค์กรขนาดใหญ่ ขอย้ำอีกครั้งครับว่า4สิ่งนี้จำเป็นอย่างยิ่ง หากท่านต้องการประสบความสำเร็จ นักธุรกิจเครือข่ายที่ทำเงินได้มากกว่า แสนหรือ 200,000 เหรียญต่อปีก็ประมาณ3ถึง6ล้านหรือ10ล้านต่อปีเนี่ยนะ ได้ทำและกำลังทำ4อย่างต่อไปนี้ ถ้าท่านอยากเป็นนักธุรกิจที่มีรายได้ต่อปี3ล้าน5ล้าน10ล้าน ตั้งใจฟังให้ดี เพื่อให้ท่าน และทีมงานของท่านเข้าใจจดจำและถ่ายทอด4สิ่งนี้ได้ง่ายขึ้น เราจะเล่าให้กับท่านฟังโดยเปรียบเทียบกับเรื่องราวง่ายๆแบบนี้ครับว่า สมมติว่านะท่านต้องการขับรถนะจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ท่านต้องการหนีบรรยากาศอันร้อนอบอ้าวแล้วก็วุ่นวายในเมืองหลวงไปสู่นะดอยเต่าดอยตุงอากาศบริสุทธิ์นะในตัวเมืองเชียงใหม่ หรือนอกเขตตัวเมืองเชียงใหม่แต่ตอนนี้ท่านอยู่กรุงเทพ ซึ่งแสดงถึงจุดเริ่มต้นในการดำเนินธุรกิจของท่าน การที่ท่านจะไปถึงเชียงใหม่ แสดงว่าท่านได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจแล้ว สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือ ก้าวเข้าไปในรถ แล้วก็สตาร์ทเครื่อง นะถูกไหมครับท่านจะขับรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ท่านต้องก้าวเข้าไปในรถแล้วก็สตาร์ทเครื่อง ไม่มีใครจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายหากปราศจากการเริ่มต้น การเริ่มต้นก็เปรียบเสมือนการสมัครเข้าเป็นสมาชิกต้องสมัครครับ step แรกสมัครหรือยัง นะถ้าท่านอยากจะแนะนำ ผู้มุ่งหวังบอกผมพร้อมจะทำแล้วครับพี่ผมต้องทำอะไรครับสมัครครับขั้นตอนที่1ซึ่งอาจจะใช้เงินมากน้อยแตกต่างกัน ตั้งแต่100เหรียญ US ดอลลาร์200ถึง 1,000 เหรียญเป็นเงินไทยก็ 3,000 6,000 20,000 30,000 ก็แล้วแต่บริษัท นะบริษัทที่ท่านสมัครก็เปรียบเสมือนกับยานพาหนะที่ท่านเลือกใช้ในการเดินทางครั้งนี้นี่เอง นะ สิ่งที่2ที่ท่านต้องทำก็คือ การเดินทางมันต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงถูกไหม การที่ท่านจะไปถึงเชียงใหม่ได้นั้นเนี่ยท่านต้องใช้น้ำมันเชื้อเพลิงจนหมดแล้วก็เติมใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า นะถ้าเกิดท่านขับจาก กรุงเทพไปเชียงใหม่บางทีน้ำมันถังเดียวมันไม่พอท่านต้องเติมแล้วเติมอีกการใช้น้ำมันเนี่ยเปรียบเสมือนการใช้สินค้า ท่านควรใช้ผลิตภัณฑ์ของท่านครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยตัวของท่านเอง แล้วก็ซื้อซ้ำๆทุกเดือนทุกเดือน เพราะโดยธรรมชาติแล้วบริษัทเครือข่ายมักจะมีผลิตภัณฑ์ประเภทอุปโภคบริโภคปกติผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่อุปโภคหรือบริโภคมักทำการตลาดโดยวิธีการค้าปลีกหรือขายตรงแต่ก็ไม่เสมอไป การที่ท่านใช้ผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองก็มีข้อดีข้อหนึ่งนะครับตรงที่ว่าท่านจะตื่นเต้นไปกับมัน ท่านจะชอบท่านจะได้ผลลัพธ์ท่านจะตื่นเต้นอยากจะแบ่งปัน อย่าลืมว่าบริษัทธุรกิจเครือข่ายใช้เงินไปกับการพัฒนาสินค้าแทนที่เขาจะนำมันไปจ่ายให้กับ ยาย่าณเดชน์แบทพิตแองเจลิน่าโจลี่อะไรเงี้ยเขาไม่จ่ายให้กับดาราเหล่านั้นเขาเอามาจ่ายให้กับเราตัวแทนนึกออกไหมทำให้คุณภาพสินค้านั้นสูงกว่าสินค้าตามร้านของชำ หรือสินค้าคู่แข่งยี่ห้ออื่นในหมวดเดียวกันมาก คุณภาพนะสูงมากเลย จำสิ่งที่เราคุยกันในบทที่1ได้ไหมครับว่า หากท่านมีผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จำนวน780คนแล้วก็ไม่ว่าท่านอยู่บริษัทไหนท่านจะมียอดขายมหาศาลเลยทีเดียว <coughs> สิ่งที่3นะหลังจากที่ท่านนะสตาร์ทก็คือสมัครแล้วก็ต้องซื้อแพ็กเกจ นะถ้าไม่ซื้อท่านจะมีสินค้าแล้วท่านจะได้เงินตามแผนการจ่ายผลตอบแทนที่ดีที่สุดได้อย่างไรถูกไหมครับ คราวนี้สิ่งที่3ที่ท่านต้องทำหลังจากสตาร์ทรถไปแล้วนั้นก็คือการเข้าเกียร์สูง แต่แน่นอนว่า ไม่มีใครนะสามารถออกรถได้โดยการเข้าเกียร์สูงทันที ทุกคนเริ่มจากเกียร์ว่างครับทุกท่าน นะทุกคนเริ่มจากเกียร์ว่างก่อนทั้งนั้น สมมุติถ้าเราอยู่ในรถ เราอยู่บนถนนที่ถูกต้องแล้ว เราบิดกุญแจสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเราก็เหยียบคันเร่งเพื่อใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เราจะไม่มีทางไปถึงเชียงใหม่หรือไม่แม้แต่จะขยับไปไหนเลยถ้าท่านไม่ขยับเกียร์ออกจากตำแหน่งเกียร์ว่างซะก่อน การเข้าเกียร์สำหรับรถของท่านก็คือการอุปถัมภ์ใครบางคนเข้าสู่ธุรกิจ เมื่อท่านสปอนเซอร์ใครบางคนท่านจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์หนึ่ง ท่านควรจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์หนึ่ง นะท่านควรจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์หนึ่ง5 ครั้ง นั่นคือการอุปถัมภ์คนเอาจริง5คนในบทต่อๆไปนะเราจะแสดงให้ท่านเห็นว่าท่านจะทราบได้อย่างไรว่าคนไหนเป็นคนเอาจริงคอยติดตามนะครับ ต่อไป ท่านจะต้องสอนให้5คนเอาจริงของท่านนั้นเนี่ยเข้าเกียร์เช่นกันนะครับ เมื่อเขาเข้าเกียร์1 5 ครั้งเช่นเดียวกับท่านท่านจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์2 25 ครั้ง ต่อไปท่านต้องสอนนะให้5คนของท่านเอาจริง ท่านต้องสอนให้5คนที่เอาจริงของท่านเนี่ยสอนให้5คนเอาจริงของเขาเข้าเกียร์1 5ครั้ง ถ้าท่านทำสำเร็จถึงขั้นนี้ท่านจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์3ท่านสังเกตบ้างไหมว่ารถของท่าน จะวิ่งได้ราบเรียบแล้วก็รุนแรงมากขึ้นแค่ไหน หากท่านอยู่ในตำแหน่งเกียร์4องค์กรของท่านก็เช่นกัน ท่านต้องอยู่ในตำแหน่งเกียร์4ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อ5คนเอาจริงของท่านอยู่ในตำแหน่งเกียร์3ท่านจะอยู่ในตำแหน่งเกียร์4ท่านอยากให้คน5คนเอาจริงของท่านมาอยู่ในตำแหน่งเกียร์4เช่นเดียวกับท่านหรือเปล่าครับ ถ้าอยากคอมเมนต์ เพราะว่าถ้าท่านสามารถ ช่วยให้เขาอยู่ในตำแหน่งเกียร์4ได้โดยการสอนให้เขาช่วยให้คนของเขาอยู่ในตำแหน่งเกียร์3เพื่อทำให้คนของท่านอยู่ในตำแหน่งเกียร์4ถ้าท่านทำสำเร็จท่านจะอยู่ในตำแหน่ง Overdrive ตอนนี้ไม่มีใครสามารถหยุดการเจริญเติบโตของท่านได้แล้ว นี่แหละความมั่งคั่งร่ำรวยเริ่มต้นจากจุดนี้ ใครครับวันนี้เพิ่งเห็นภาพชัดเจนเลยพิมพ์คำว่าเขาขึ้นมา คอมเมนต์เลยเขา นี่คือ วิธีการประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แล้วร่ำรวยมั่งคั่งจากธุรกิจเครือข่าย ที่คน 99% ไม่รู้และไม่เข้าใจแม้จะทำธุรกิจเครือข่ายมาแล้ว5ปี10ปีครับ สิ่งที่4ที่ท่านต้องทำในการเดินทางครั้งนี้ก็คือ แบ่งปันสินค้าครับให้กับคนที่ร่วมเดินทางไปกับท่าน ให้เขาได้ทดลองใช้ ให้เขาได้สัมผัสประโยชน์ที่ได้รับจากผลิตภัณฑ์ด้วยตัวของเขาเอง เมื่อเขาชอบสินค้าแล้วถามท่านว่าเขาจะไปหาผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้จากที่ไหนก็เท่ากับท่านได้สร้างลูกค้าไปโดยปริยาย สำหรับนักธุรกิจเครือข่ายแล้วสิ่งนี้ถือว่าเป็นการค้าปลีกในธุรกิจ เห็นภาพไหมครับ ท่านจะพบว่า เดี๋ยวผมจะสรุปนะ 4ขั้นตอนที่ท่านเห็น ท่านจะพบว่า ตั้งแต่เราได้เริ่มนะบรรยายตั้งแต่บทแรกบทที่2จนในขณะนี้เนี่ย เราอยู่ในหัวข้อที่3ที่4แล้วเนี่ย เราได้พูดถึงสิ่งที่ท่านต้องทำในภาพรวมไปทั้งหมดแล้ว เราไม่เคยพูดกับท่านแม้แต่คำเดียวนะครับว่าท่านต้องออกไปขาย เรายังย้ำคำเดิมๆว่า ท่านไม่ต้องขายตามความเข้าใจของโลก แต่เราได้พูดกับท่านอย่างชัดเจนว่าให้ท่านแบ่งปันสินค้าให้กับเพื่อนของท่าน ท่านอาจจะแบ่งปันสินค้าให้กับคนแปลกหน้าก็ได้ เมื่อเขาเห็นประโยชน์ที่ได้รับจากผลิตภัณฑ์และแผนรายได้แล้วเขาก็จะกลายมาเป็นเพื่อนของท่าน ท่านไม่จำเป็นต้องมีลูกค้าปริมาณมหาศาลนะครับ สมมติท่านมีลูกค้า10คนเท่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็ไม่เป็นไร ท่านก็อยู่แค่เขาเรียกว่าท่านก็แค่ทำรายได้จากข้อ4ได้น้อยมาก หรืออาจจะไม่ได้เลย หากท่านทำข้อ1ถึงข้อ3แค่นั้นไม่ทำข้อ4ท่านก็ยังไปถึงเชียงใหม่ได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าข้อ4มันไม่ใช่ข้อที่สำคัญเท่าไหร่นัก การขายปลีกไม่สำคัญเท่าไหร่นัก ทำแค่ข้อ1ถึงข้อ3ก็สำเร็จในธุรกิจเครือข่ายท่านก็ไปถึงเชียงใหม่ได้ เพื่อนท่านนั่งอยู่ในรถไม่ต้องกินผลิตภัณฑ์หรือสินค้าท่านก็ขับพาเขาไปถึงเชียงใหม่ได้อยู่ดีจริงไหม ดูดีๆนะ เห็นไหมครับว่า แต่อย่างไรก็ตามถ้าท่านทำข้อ4มากแต่ท่านไม่ได้ทำข้อ3ก็คือการเข้าเกียร์ซะแล้วเนี่ย ท่านไม่มีทางขยับไปไหนได้เลยทั้งนั้นและนี่คือสิ่งที่เซลแมนทำกันเอาละครับเมื่อท่านเข้าใจบทเรียนนี้และสามารถที่จะผสมผสานเข้ากับความรู้ที่ได้จากการที่ผมแบ่งปันตั้งแต่บทที่1บทที่2บทที่3จนไปถึงบทที่4ท่านได้เข้าใจถึงทัศนคติที่ถูกต้องเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายแล้ว แล้วท่านต้องปลูกฝังความคิดที่ถูกต้องนี้ให้กับทีมงานของท่านตั้งแต่คนแรก บอกกับเขาไปว่า คุณแค่หาคนเอาจริง5คนเท่านั้น พูดกับเขาบ่อยๆเตือนสติเขา งานของท่านมีแค่นี้ ท่านนึกภาพดูสิเรียนตั้งแต่อนุบาลยันจบมหาวิทยาลัยท่านได้เงินเดือนเท่าไหร่เรียน 18-19 ปีกับการมาเปรียบเทียบว่าถ้าท่านเอาจริงหาคน5คนเอาจริงให้ได้แล้วสร้างลงลึก3ชั้นท่านว่ามันต้องใช้เวลา18ปีไหม บางทีมันอาจต้องใช้เวลา 1-3 ปีแต่ท่านมีรายได้เดือนละล้านท่านว่าอย่างนี้คุ้มกว่าไหมเป็นท่านท่านจะเลือกอะไรเรียน18ปีออกมาได้เงินเดือน 15,000 หรือตั้งใจเอาจริงในธุรกิจเครือข่าย 1-3 ปีแล้วมีรายได้เดือนละล้านจากการสร้าง5สายกว้างลึกลง3ชั้นแล้วทะลุลงไปเรื่อยๆท่านตอบผมหน่อยท่านต้องการอะไร แล้วถ้าท่านได้ดูวิดีโอนี้หรือได้ฟังข้อมูลนี้จากการที่มีคนเขารักท่าน เขารู้ว่าท่านเนี่ยยังไม่เข้าใจเขาอยากให้ท่านเข้าใจ ท่านต้องกลับไปขอบคุณเขาเลยนะ เพราะถ้าท่านตั้งใจฟังผมเนี่ย ท่านจะเข้าใจแล้วว่าโอ้ตายแล้วที่ผ่านมาฉันอคติไปเองฉันไม่เข้าใจธุรกิจเครือข่ายไปเองโถอยากจะกอด ขอบคุณเหลือเกินเพราะฉันเห็นแล้วว่าฉันจะสามารถออกจากชีวิตที่น่าเบื่อหน่ายทำงานตลอดแถมเกษียณแล้วก็ไม่มีเงินด้วยถังแตกกันหมดนะคนส่วนมากไม่มีเงิน แล้วตอนที่ทำงานอยู่เนี่ยก็ไม่มีเงิน มีใช้เดือนชนเดือน แล้วต้องกังวลด้วยหลังจากเกษียณหรือโดนซองขาวแล้วฉันจะอยู่ยังไงท่านเห็นไหมในข่าวอ่ะร้องไห้ร้องห่มตกงานร้องไห้อยู่มา30-40 ปีน่าสงสาร เพราะอะไรเพราะ ความแตกต่างของคนที่เขาออกจากงานประจำได้กับคนที่ออกจากงานประจำไม่ได้คืออะไรรู้ไหมเวลาหลังเลิกงาน คนที่ออกจากงานประจำไม่ได้ไม่ใช้เวลานี้ในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเหมือนท่าน แต่คนที่ออกจากงานประจำได้คือ แม้จะผมจะไลฟ์ดึกขนาดไหนท่านยังนั่งฟังอยู่ท่านคือคนที่สุดยอด ท่านคือคนที่จะประสบความสำเร็จท่านต้องถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้ให้กับ คนของท่านรวมถึงผู้มุ่งหวังท่านว่า 1-3 ปีชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกเลยอิสรภาพทางการเงินและเวลา สามารถเกิดขึ้นได้ในธุรกิจเครือข่ายครับ 1-3 ปีนี้ครับในยุคปัจจุบันนี้